สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้ก็มาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับวันที่ สาม สิงหาคมนะครับวันนี้จัดมาให้แล้ว สอง คู่นะครับรายการหลักๆวันนี้ผมจะเน้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็ ไปเริ่มเลยละกันนะครับคู่แรกจะเป็นเกมระหว่างสปาร์ตาปาร์คจากเช็กเจอกับ โมนาโกจากรัสเซียนะครับสปาร์ตาปาร์คผลงานค่อนข้างดีนะครับในภาพรวมเลยตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับสามเกมที่ผ่านมาชนะได้หมดนะครับมีชนะ บอลในลีกสองนัดนะครับแล้วก็ชนะใน ยู ซี แอล หนึ่งนัดคือการเจอกับ ราปิดเวนนานะครับส่วนโมนาโกนะครับออสตาร์รอบนี้เป็นรอบแรกเลยนะครับผลงานที่ผ่านมาในช่วงอุ่นเครื่องถือว่าน่าสนใจนะครับมีชนะพวกเลบุซับบวกนะครับชนะบวบวก ชนะเซอร์เคิลบูธนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนี่พลาดท่ามานะในการแพ้ให้กับ โซเซดัดไป หนึ่งสอง แต่ว่าเกมนั้นถือว่าก็ไม่สมบูรณ์อะไรเพราะว่า โมนาโกน่าจะเตรียมความพร้อมและพักตัวหลังเอาไว้เพื่อที่จะลงเล่นในเกมนี้นะครับผม ถ้าเกิดเทียบกันแล้วต้องบอกว่าเรื่องของชื่อชั้นบอล ศักยภาพทีมต้องบอกว่าดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะว่าโมนาโกปีก่อนเนี่ยก็เป็นทีมที่ มีศักยภาพเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะครับจัดจ้านยิงประตูได้ค่อนข้างจะเป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าโมนาโกจะยังไม่เคยผ่านการเตะเกมอย่างเป็นทางการนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการปรับจูนแท็กติกกันสักนิดนึงแต่ผมคิดว่าวันนี้เจอกับสปาร์ตาปาร์คก็เหนือกว่าในทุกๆด้านเลยนะครับ นักเตะตัวดังๆหลายคนก็ยังอยู่แล้วก็พร้อมลงสนามด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเควินโฟลัน เชฟฟาเบกาสแล้วก็มีวิซาเบนเยแดนะครับผมก็พร้อมจะลงทุกคนเลยวันนี้ราคาเปิดมานะครับให้ทางฝั่งของ อ่า โมนาโกบุกไปต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งถ้าเกิดดูตามเรทเนี่ยต้องบอกว่าแค่ชนะก็ได้เฮแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะแบบ ได้เฮครึ่งหนึ่งหรือเฮเต็มเสียงก็ต้องลุ้นกันนะครับถ้าต้องเชียร์วันนี้ผมยังมองที่ โมนาโกนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ เกมระหว่าง โอลิมเปียกอสเจอกับทางลูโดโกเรตนะครับผม โอลิมเปียกอสจากกรีซนะครับรอบที่แล้วก็เอาชนะ เนฟซีบากูมานะครับจากอาเซอร์ไบจานชนะไป สกอร์รวม สองศูนย์ นะครับส่วนลูโดโกเรตรอบก่อนเจอกับ มูร่ามาแล้วก็ชนะมาเหมือนกันด้วยสกอร์รวม สามต่อหนึ่ง นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกตัวเองมาเจอกันนะครับอย่างของโอลิมเปียกอสเนี่ยมาจากกรีซ ส่วนลูโดโกเรตมาจากบัลแกเรียนะครับแน่นอนว่าทั้งสองทีมมีประสบการณ์ ในรายการ ยู ซี แอล พอๆกันนะก็คือได้ไปป้วนเปี้ยนใน รอบแบ่งกลุ่มอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเหลื่อมๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอลิเกอโอลิมเปียกอสจะเป็นทีมที่ดูดีกีภาษีดีกว่านิดนึงนะครับแต่จุดที่เป็นจุดแตกต่างในวันนี้ผมคิดว่าอยู่ที่เรื่องของความพร้อมนะครับเพราะว่าโอลิมเปียกอสมีผู้เล่นตัวหลักๆเจ็บอยู่ ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก ออกมุนดูคริสตันสันนะครับโอเล็กเลียฟซิอุกอาธานาซิออสอันกรูซอสนะครับยาเนมิล่าคอนสแตนตินอสฟอร์ตูนิสอากิบูกามาล่าคีตินโยโซเลสแล้วก็อันเดสบูชาลาคิสผมคิดว่าการขาดตัวหลักไปประมาณหนึ่งน่าจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นนะครับ แน่นอนว่าเรื่องของคลาสบอลดีกว่าจริงประสบการณ์เยอะกว่าจริงแต่ว่า ทีมเยือนก็ ไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยต่อให้เล่นในบ้านกับราคาที่เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมคิดว่าวันนี้โอลิมเปียกอสน่าจะไม่ชนะนะด้วยเรื่องของสภาพทีมที่เป็นรองนะครับดังนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยให้รองที่ ทีมเยือนดีกว่าลูโดโกเรตผมคิดว่ามีดีพอกับการบุกไปเก็บผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับ สรุปแล้ววันนี้สองคู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ โมนาโกและก็ ลูโดโกเรตนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ